แคร์มีปัญหาด้านการนอนหนักมากๆ ชอบเหงื่อออกขณะนอน การตื่นเช้าเป็นประจำมันดีต่อร่างกายมากๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดมันจะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัว แต่ที่แคร์ชอบที่สุดเลย มันทำให้เรามีเวลาทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีคุณภาพ แคร์ชอบใช้เวลาทำสิ่งต่างๆ ในบ้าน แต่กิจกรรมต่างๆ ในบ้านแบบนี้จะไม่สามารถดีได้เลย ถ้าไม่มีสิ่งนี้ และนี่คือที่นอน เอส เซเว่น จาก Bedgear Performance Bedding ที่แคร์เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยค่ะทุกคน บอกก่อนนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแคร์มีปัญหาด้านการนอนหนักมากๆ เพราะทั้งเดินทางเยอะทำงานหนักทำให้นอนหลับไม่สนิทตลอดทั้งคืน แล้วก็แคร์เนี่ยไปเจอมาหลายแบรนด์มากๆเลยนะคะ แต่ก็ยังไม่เจอที่ถูกใจสักที จนได้มาเจอ Bedgear ค่ะ บอกเลยนะว่าตกหลุมรักตั้งแต่แรกสัมผัสเลยค่ะ และก็เดี๋ยวทุกคนมาดูกันนะคะว่า Bedgear เนี่ยเขามีดียังไงบ้าง ข้อแรกเลยนะ คือเขาให้สัมผัสที่เย็นแคร์อยากจะให้ทุกคนลองจับดูจริงๆอ่ะ คือมันเย็นมาก เวลาเราเดินทางเยอะทำงานมาเหนื่อย ได้มานอนที่นอนเย็นๆ สบายๆ นี่มันฟินจริงๆนะ หลับสบายสุดๆ ข้อ สอง คือมันสามารถระบายอากาศได้ดีมากๆ อย่างเมื่อก่อนเวลาใครไปออกกำลังกายมาก็จะแบบชอบเหงื่อออกขณะนอน แบบทำให้มีความร้อนสะสมมาทุกคน แต่ตั้งแต่มานอนที่นอน เอส เซเว่น ก็ไม่มีอาการเหงื่อออกขณะนอนอีกเลย และสุดท้ายคือวัสดุ คือแค่บอกเลยมันอธิบายเป็นคำพูดยากมากๆอ่ะ เหมือนแบบเวลาเรานอนจะรู้สึกว่ามันแบบโอบอุ้มสรีระเราได้ทุกส่วนเลย เวลาเราพลิกตัวไปมาคือมันแบบรองรับไปหมด ทุกคนสำหรับใครที่กำลังมองหาที่นอนอยู่นะคะ อย่าเพิ่งซื้อถ้ายังไม่ได้สัมผัส Bedgear เพราะว่าแคร์เชื่อเลยว่าถ้าได้สัมผัส Bedgear แล้วทุกคนจะต้องชอบในแบบที่แคร์ชอบแน่นอนสำหรับใครที่สนใจที่นอนนะคะ ก็สามารถไปที่ Bedgear Performance Shop ทุกสาขาได้เลยค่ะ